อ่าสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer ครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น อ่าด่าน Easy นะครับโหมด Speed Run นะ มาดูกันว่าเราจะทำให้เร็วได้ที่สุดแค่ไหนนะครับไปะ เร็วสุดๆเลยครับ
วางแผลโอ้ยแค่มีตัวไฟน่าอยากคงดี
โอ้เหรอติมมีไฟยัง
เอาตัวไฟมาแล้วตัวไฟเงินมาด้วยแล้วก็ตุกโกรธ
มามา
พ่อป๋า
ครับผม
คิดว่าน่าวางหน้าฐานได้นะ
ได้เหรอ
พ่อป๋า
ครับ
แล้วจะมีเชฟ แสดงว่าจินน่าจะวางหน้าฐานได้ผมเชื่อแน่
ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ กด print screen
ไอ้เจ๊อีกป้าป๋า
เรียบร้อยครับ
ว่าอะไรนะ โหมด easy เหรอ
อ่า หมด ทางนี้ ทางนี้ลูก ทางขวา
ป้าป๋า
ครับ
ไหนอ่ะ
นี่ทางขวานี่ ตินอยู่ไหนอะ
มัวอะอะอะมัวฮะ
โดดไปไหนอะ ตินโดดไปไหน
ป้าป๋าโหมดหาได้ไหม
โหมด hard ไม่เอาอะ
โหมดหาได้ไหม
โหมด hard เหรอ
ใช่
Speed run โหมด hard
แต่ว่านี้ใช่ไหม
ได้ได้มา
มาสปินเลือน
Speed run นะครับ
แล้วก็อัด
Speed run โหมด hard
ป้าป๋า
ครับผม
พอกินข้าวกับพี่ใจทำไมหลุดอ่ะ
ไม่รู้นะ โหมด hard เหรอ
ใช่
Speed run เลยนะ
ฮะ
Speed run อ่ะ อยู่นี่ครับผม มา พร้อมกันแล้วครับ
เมื่อไหร่จะมา
มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ใครเข้ามาลุ้นให้ชนะกด subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะฮะ
ติดได้เลย ป้าป๋า
มา จะชนะไหม
ป้าป๋าจะคิดว่า
มา
ป้าป๋า
ครับผม
ตัวเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอ๋อ ที่บังฮะ
ดูซิเราชนะกันไหม
อ๋อ เผาอ่ะตัววะ ตัวเผา
เราจะทำ challenge กันเรื่อยๆนะครับ กดเข้ามา subscribe
ป๋ายังไม่วางนะป้าป๋า
กดกระดิ่งเพื่อจะดูเรา
ป๋าขอยังไม่วางนะ
challenge กันนะฮะ
ป้าป๋า
ครับผม
ที่ต้องวางไอตัวแบบ
ตัวไหน
โอเควางได้แล้ว นี่ว่าจะได้เผาสองทางนี้ผ่านไปทางนี้ผ่านไปแล้วทางนี้ก็ผ่านไป
มาเลยมาเลย เดี๋ยวเราระวังตัวเงินตัวทองไว้ตรงนี้นะครับ
ป๋า
ครับผม
ถ้าผ่านจากเลเซอร์มาโดนเผา
อืม โดนเผา วางตรงนี้ครับสองตัวฮะ กดผิด อ่ะ ตัวเงินตัวทองครับ ครบแล้ว ต่อไปก็จะเป็น อัปเกรดนะ ดูซิจะผ่านสองตัวนี้ได้ไหม
ป๋า
ครับ
สิ ว้าฮ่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 า
หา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 
โดนเผาแน่นอนสอง
ตีนโหดมากครับ เอาตัวเผาวางไว้ตรงนี้เลย โอเค โอ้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 ดูเอาเคียวทอเลตนะครับ เรียบร้อยแตกกันไปฮะ มาอัปเกรดเงินกันไปครับ สองร้อยมา ดูซิผ่านไหม ไม่น่าผ่านนะดูแล้ว โอ้โหยิงถี่มากครับ spider เรียบร้อยครับแตกไปครับ spider มา น้องไม่ค่อยได้ยิงเลยครับทางนู้นออกไวกว่าครับ โอเค อันนี้ ห้าร้อยมาห้าร้อยฮะเห็นแล้วห้าร้อยแล้วฮะนิดนึง ห้าร้อย ไหนตินวางแค่นี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ยืนเท่ๆเก๊กตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ป๋าโอ๊ยลืมไป
ครับผม
ลืมขอลืมขอ
ขออะไร
ป๋าแทบ สามร้อยห้าสิบธรรมดาธรรมดาป้าป๋าดูหน้าตินก่อน หน้าเกงขาม
กด พินสกรีนนะฮะ
ป๋าดูหน้าติน
ไหนอะ น่ารักเชียว <laughs> เลเซอร์คู่ครับเฮ้ยหลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย
ไม่มีวันหลุด
ไม่มีวันหลุด โหเลือดเยอะมากฮะ เฮ้ยมีด้วยหรอ เชฟมาสเตอร์
ป้าป๋าโดนเผาย่างป๋าโดนย่าง อากุไซยะอากุถึงกะไซยะ
มาครับ ไม่ผ่านแล้วครับ
ป้าป๋า
อยู่ตรงนี้กันไปฮะ
ดูวางตรงนี้ คิดว่าจะรอดไหม
รอดอยู่แล้ว
ป้า อ้าม
เดี๋ยวเราเอาอัพอัพตัวเงินเป็นกันไปก่อนนะ เงินยังไม่ค่อยจะมีครับ
ป๋าตัวปรสิต
หกร้อยห้าร้อยอัพมาแล้วแปดร้อยมา
ป๋า ดูตัวปรสิตซะด้วย
ใช่
โอ้ยมาสิง โอเคหลับเลย
สิบ <laughs> หลับไปเลย
มาให้ป๋าทำตัวจนหลับ ป๋า
โดนสิงกี่ตัว หลุดไปแล้วนะ พันห้าครับโอ้ออกมาเพียบเลยฮะ
บอส สองตา
มา ไม่ได้เกิดแล้วครับครับผม
ป๋า อากู ใจยะ อากู
นี่เรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเนี่ย
ยะ ป๋าดูเต็ม
ครับ
ดูเต็มดีคิดว่าน่าจะไม่รอด ดูบางโก้สองจุด
มา กูหลับเลยเกิดมาก็หลับแล้ว
ถ้าหลุดออกมาได้น่าจะโดนตัวที่สอง
ไม่มีปัญหาครับคุณคุณทำอย่างนี้กับผมคุณก็ต้องเจออย่างนี้ฮะ
ปัง ปัง ปัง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 ปูปัง
หน่วยล่าสุดหน่วยโล่เรา
ปัง
โอเค หน่วยโล่ที่หนึ่งหน่วยโล่ที่สองครับ หน่วยโล่ที่สามอยู่นี่ฮะ มา อะไรครับโดนไปดิครับโดนไปฮะ สองหมื่นอ่ะแป๊บเดียวครับ
ป๋ารอดแน่นอนโอเครอดใช่เลย ป๊าป๋า
ครับ
ค่ะ โอเคป๊าป๋าถ้าป๊าป๋านี่นะ
เฮ้ยอัพมายังอัพมาแล้ว
ป๊าป๋า
ครับ
ป๊าป๋านี่สิบสามตัวนี้ประชุมกันนะวะ
เออใช่ตัวนี้สามตัวนี้ประชุมกัน
ประชุมกัน
ออกมาตีออกมาตีออกมาตี หกร้อยเหรอ มา
ประชุม
อีกนิดนึงครับ
ประชุมเพื่อกับห้า ซี บี ดี ดรอปดรอปดรอปเยสเซ ซี บี ดี
สองพันหก
ซี บี ดี
ลดลงปะเนี่ยทำไมถูกลงอ่ะ สองพันหกมายังไม่ทันยิงเลยแตกไปแล้ว โดนเผา โอ้โหเลือดเยอะมากนะขนาดโดนเผายังหลุดออกมาได้
ไอ้นัทโดนผ่าแล้วมันหลุดมาได้
ใช่
ป๋า
โลคู่ จิ้ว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 ครับผม
ป๋า ป๋าวางตัวฟันมันไม่ใช่วางตัวฟันอยู่ข้างๆป๋า
แต่ยังไม่ได้วางอ่ะเนี่ย
ใครยังไม่ได้วางเลย
เอ้ยจริงยังไม่ได้วางเลยครับ อ๋อนี่เปิดมา อัปเกรดไปเรื่อยๆ
ป๋าถึงอัปเกรดตัวไปแล้ว
โอ้โหยิงโหดมาก เฮ้ย โคตรเท่เลย
อัปเกรดตัวไฟสองตัวแล้ว ห้าร้อยทั้งคู่เลยป่ะป๋า
ห้าร้อยทั้งคู่เลย นิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง ใจแอนการเซตทอยเลต
สองร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ยี่สิบสองครับหกนาที มา
แต่ตอนนี้ก็ประชุม
อัพสี่พันหรอแล้วสองพันห้าครับ
ดับ ดับดับจีบีดีดับดับดับ yes yes
อันหน้าแหละมันจริงครับสี่พัน
ป้าป๋าตอนนี้
เลือดเลือดเอื้อสามพันห้าเอง
ตัวหลับ ป้าป๋าตอนนี้ตัวหลับป้าป๋าตอนนี้ตัวหลับ แต่ยังรอดอยู่ ป้าป๋าตัวนี้หมุนนานนะ
มา เป็นโล่ฟ้ากันไปแล้ว สี่พันมา
ไว้จัดการไว้ดีอยู่
สี่พันทางนี้ฮะ ไม่น่ารอดโอ้เลือด
รอดป้าป๋าจะนับเกตตัวผีสองตัวแล้วป้าป๋าป้าป๋าจะนับเกตตัวผีสามตัวแล้วป้าป๋าไม่เป็นไรต้องไม่ต้องห่วง
สุดยอด เอ่อตัวนี้อ่ะสามพันครับ
ฝ่ายตัวนี้น่าสุดเลยว่าฝ่ายตัวนี้เร็วมากแต่
อีกเยอะอีกเยอะ
ไม่เป็นไรผ่านเชฟไฟก็ไม่ได้อะ
Rocket Toilet มาสี่พันเหรอ
ภาษาเรื่องตีโคตรสงบตอนน่ะ
สงบมาก
สงบแล้วป่าตอนน่ะ
สี่พันห้าแล้ว เดี๋ยวเราอัพ
ภาษาจะขอ
น้องๆให้
ภาษา
เยอะกว่านี้ครับ
ภาษาสั่งตัวเลเซอร์ให้หน่อยได้ปะ ภาษาสั่งตัวเลเซอร์ให้หน่อยได้ปะ
สั่งว่า
เลเซอร์ตัวเนี้ยไอตัวแบบ เลเซอร์ที่มันทำเนี้ย ที่มันโผล่มาจาก skibidi toilet แบบนั้น เหมือนแสงอ่ะ
มีเหรอ ไหนอะ
ก็ตัวที่มันเป็นเป็นแบบแดงอ่ะป้าป๋า
อ๋อ สีแดงเหรอ
ใช่
ได้ได้ได้
เออเป็นแบบ เป็นสั่งไปแล้วป้าป๋ายังไม่ซื้อให้กันเลย
โอเคได้ครับได้ครับ
มันน่าจะบอกแล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่งฮะ สี่พันมา
ป้าป๋า
ครับ
น่าจะเหลือเก้าพันมันทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้
มาย่างออกมาย่าง แปดนาทีแล้วครับ โดนไปซะ เผาห้าพันคิดดูดิ ว้ามีหูฟังเพิ่มขึ้นมาด้วย ยังโหด
ป้าป๋าดูสิ
พันสี่ครับ สองพันหก
ป้าป๋าเป็นอัพตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วเหรอ
ใช่อีตัวพ่นไฟอัพตายแล้ว
โหดมาก มากันเยอะจริงฮะ ห้าพันครับ เลือดลดไวมากครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะหกพันครับ อัพไป โดนไปดี โดนไปดี เอ้ย เลือดทะลุมาได้ครับ
ไม่เป็นไรหว่าตายหมดอ่ะ
เรียบร้อย
แล้วผมหกพัน
อัพตัวนี้ขึ้นมาหกพัน เดี๋ยวเราเอา โกดเหรอ หกพัน โกดออกมาตรงนี้ไม่น่ารอดเหมือนกันนะ วาง วางโกดเพิ่มครับ หกพันตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค โกดสองตัวฮะ สิบสี่เหรอ เอาพี่เพิงอีกตัวหนึ่งครับ พี่พระเพิงครับ หกร้อย สองพันห้าตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับผม
ป๋า ผ่านได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็กาก
สิบนาที มาครับผม
ป๋า ถ้ามีตัวหลุด ถ้าป๋าถ้ามีตัวหลุดถึงนี่ไอตัวไอตัวตรงนี้มันก็ยังถึงนะป๋า
หกพัน จ้า
แล้วถ้ามันหลุดมาจากตรงนี้มันก็ยังถึงครับ และถ้ามาและถ้าตัวตรงนี้ก็ยังถึงครับ
โหเลือดเยอะอยู่นะ แต่ยังไปไม่ถึงไหนครับจริง หกพันมา
พ่อป๋าตอนนี้กินได้เสียงแค่โล
เคโล
เสียงโลพ่อป๋าโล
ใช่เสียงโล่ป่า
โลของพ่อ
สี่พันครับมา นี่เท่าไหร่ห้าพัน ห้าพันดีกว่า ห้าพันครับ ก็หกพันอันนี้สี่พันอันนี้ นี่เท่าไหร่หมื่นสองหมื่นสอง สี่พันมาสี่พัน อันนี้อ่ะหกพัน ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่มารีบครับงานรีบ โอ้อีกสี่อีกแปดเก้าด่าน
ป้าป๋า
เฮ้ยหลุดไปเนี่ยหลุดไปเนี่ย
ป้าป๋ารอดแน่นอน ไม่ต้องห่วง
หมื่นหนึ่ง
ป้าป๋า
อิ้ว อิ้วครับผม
ตัวพ่นตัวพ่นไฟ
หมื่นสองครับ
ได้แล้วป้าป๋า
ยิงทีหมื่นหก
วิธีใหม่ป้าป๋า
ยังไงฮะ
วิธีที่เก๋ที่สุดป้าป๋าเผาย่างไว้ตรงนี้เลย เผาย่างไว้หมด
เผาซ้ำเผาซ้อนเลย
เผาซ้ำเผาซ้อน
ไม่น่ารอดครับดูแล้วยิงทีหมื่นหกหมื่นหก มาเหอะมาเถอะเลือดไหลเป็นสายน้ำจริง
ป้าป๋าเวฟนี้เวฟที่สี่สิบโคตรกระจอกค่ะ โอ้โหก็กระจอกอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เผาซ้อนเผายับ
หกพันครับ อีกอันหนึ่งครับหกพันไปพร้อมกัน
ยับ
หกพันฮะว้า ของจริง โหเดี๋ยวเหมือนหนังสงครามอ่ะจริงๆมาเป็นของทัพครับผม
ป๋า วิธีเผาแค่หนึ่งตัวน่าจะยาวมากๆและกิ๊กก็เลยวางซ้อนกิ๊กก็เลยวางอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไป <laughs> วางไม่คู่กันก็ได้อยู่
หมื่นสองเหรอ อยากเห็นสองหมื่นอ่ะ อีกเวฟหนึ่งแล้วกันมาเลยมาเลย มันยิงไม่เท่าไหร่ครับตายหมดแล้วครับ
ป้าป๋า ทำไมตัวพ่อเคลียร์ทุกคนเลย ทำไมเวฟที่หลังๆมันกระจอกจังวะ
ไม่รู้ธรรมดาครับธรรมดา
ธรรมดา
สิบสองนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย speed run จริงปะเนี่ยไม่ถึงไหนเลย จริง ยิงไวขึ้นเยอะเลยฮะ มามา ยังเดินมาไม่ถึงปากซอยเลยฮะแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย mutant ครับ mutant มาฮะ เรียบร้อยฮะ ใครสี่พันครับ จะเป็นกองหน้าคู่สองหมื่นครับ เลือดน้อยไอเงินน้อยมากครับสี่สิบห้าสองหมื่นสี่มา เต็มกราฟครับตอนนี้ มาออกมากันเยอะๆครับออกมากันเยอะๆ
ป๋า
ครับผม
พอเวฟใกล้สุดท้ายใช่ไหมป้าป๋าค่อยลบป้าป๋าค่อยลบไปตัว
ตัวไหนครับ
ตัวฟาร์มเงินออกแล้วไม่ต้องใช้แล้วเราแค่วางตัวแล้วก็วาง up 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 up
เอางั้นเหรอ
ใช่แบบนั้นแหละ
หมื่นสองครับ ครบแล้วแหละไม่นะครับ สิบสี่นาทีนะฮะ ทันไหมสิบสี่นาที สิบห้า โอ้อีกสองอีกสองเวฟอ่ะเยอะอยู่นะ
ฮะ
สิบ อีกสองเวฟ
ไม่ทันแล้วว่าค่ะ
ครับ มามา
ว่าตัวจริงไม่ทันแล้วว่าค่ะ
แปดพัน มันออกมาไม่ทันแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ยังเดือด ออกมาออกมา เร็ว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  หมื่นหกครับ โอ้รวมร่วมร่วมช่วย
บอสเห็นยังมาเลยบอสยังไม่มา
ร่วมช่วยกันยิง โอ้ยเพื่อเราหลับไปเลยสองคน
บอสยังไม่มาเลย
หลับไปก็เท่านั้นครับไม่ได้ช่วยอะไร เอ้ยบอสออกมาแล้ว
บอสกระจอก ก็ป่าบอสดูผีบอสตรง
บอส เรียบร้อยครับใช้เวลาไปสิบห้าทีสี่วิ
ตาตาหน่อยอยู่
น้อยอยู่นะเอ้ย ออกมาสองคนเป็นสี่ร้อยแปดสิบได้ตังค์เยอะอยู่นะ
กลับบ้านเลย ไปสุ่มกันแล้วป่ะ
ยังไม่สุ่มครับปีหมื่นหนึ่งถึงจะสุ่ม
ฮะ
ปีทำให้ได้หมื่นหนึ่งถึงจะสุ่ม
โอเคไปอีกรอบนึง
ไปด่านธรรมดานะ
โอเค
ไปด่านยาก
ยากใช่ไหม
เอ่อด่านธรรมดาด่านด่านปกติอะลูก
แต่มีเดียมดูกัน
เออ medium medium ดูที่เราเราจะได้เร็วเท่าไหร่ปกติเมื่อกี้เราได้ประมาณ
เอามีเดียม สี่ร้อย
สิบแปดนาทีนะ มา แต่เมื่อกี้เราทำได้สิบห้านาทีสองคนด้วย
เอาเลย แต่ตอนนี้กิน หนาว
ลิ้นหนาวเหรอ
ที่อยู่เนี่ย ทั้งหนาวเลย
ใช่แอร์เย็นมาก อ่ะ medium reward ครับ
ป๋า ป๋า ยังบอกว่าตรง